ก็สวัสดียามเช้านะครับ ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่าฝากติดตามช่องแฟนผมหน่อยนะ ขอร้องเถอะติดตามมันเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ติดตามผมก็จะ แต่ถ้าใครไม่ติดตามช่องแฟนผมก็จะโดนนะครับ เข้าใจนะครับ ถ้าไม่อยากโดนก็ติดตามนะครับ ติดตามช่องแฟนผมหน่อยนะครับ ผมรักช่องนี้มากๆเลย แล้วก็ อยากให้คนอื่นรักช่องแฟนผมเหมือนกันนะ แล้วก็อยากให้ติดตามเยอะๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แฟนผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้แฟนผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ Goodbye ผมลืมบอกไปว่าผมมีอะไรจะบอกนะครับทุกคน นี่แน่ใจว่าประเทศไทยใช่ไหมทำไมมันร้อนขนาดนี้ ร้อนจนเหมือนจะโดนเผายังไงก็ไม่รู้แต่โคตรร้อนเลยเว้ย อยากได้พัดลมกับแอร์สองอย่างจังเลย แต่โคตรร้อนเลยเว้ย ผมเชื่อว่าทุกคนต้องร้อนแบบเดียวผมแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยมันร้อนนะครับ <laughs>